และแล้วนะครับวันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังเพลงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ เราก็ที่2นะครับเราก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังแบบโคตรมากสุดอยู่กันนะครับขอให้คุณ จิตใจโฟหน่อย บริหารภาพลักษณ์และเสน่ห์ให้เป็นหน่อยนะครับและ อดทนทำงานหนักนิดนึงนะครับแล้วดูคุณจะปังแบบยอดเยี่ยม อยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ อาจจะมีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ไม่เหวี่ยงแรงอย่างสองต้องมีความครีเอทีฟหน่อยหรอกคิดดีทำดีพูดดีนิดนึงนะครับโดยรวมคุณจะฟัง พอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3มานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรปะแบบโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ พูดจาดีภาพลักษณ์ดีหน่อย คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงแล้วรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิฟิตหน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะปังแบบสุดยอดไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3ไม่เน้นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ชุดที่3นะครับเด่นสุดนะครับว่าแต่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรด กดเปของขวัญให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับคนมานี่ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ